ครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งส้มมือหรือส้มโอมือที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นะครับ เราก็มาทำการลิดใบออกบางส่วน นะครับ นะครับ เราก็จะมาเสียบในต้นนี้ก็จะเป็นมะนาวไร้เมล็ด นะครับ เราก็เลือกกิ่งที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อการเสียบ นะครับอ่าสมมติว่าเอาเป็นกิ่งนี้แล้วกันนะครับ การเสียบเนี่ยก็จะมีสองอย่างนะฮะ ก็จะมีเป็นเสียบลิ่ม นะครับ เสียบลิ่มก็ได้นะครับ หรือเสียบแบบปาดเฉียงนะครับ กิ่งนี้เราจะสาธิตการเสียบแบบปาดเฉียงให้ดูก่อนนะครับ การเสียบก็จะเราก็หามีดคัตเตอร์มานะครับ การปาดเฉียงแล้วก็ ปาดให้มันเฉียงเฉียง นะครับ นะครับ ตัดหนามออกนะฮะ จะได้ทำงานง่าย เสร็จแล้วเราก็ตัดกิ่งนี้ตัดปลายกิ่งออก นะครับ แล้วเราก็ปาดเฉียงลงมานะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งของเรา นะครับ ขึ้นไปทาบ ที่เราเตรียมมานะฮะ ทาบให้ดี นะครับ แล้วเราก็จะใช้เชือกฟาง นะครับ พัน ที่เราใช้เชือกฟาง ฟางพันเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ติดแน่นดีนะครับ เชือกฟางจะมีแรงดึงได้มากกว่า ที่เราจะใช้ เทปพลาสติกนะครับเราก็พยายามให้รอยแผลมันประกบกัน แล้วก็ใช้เชือกฟางพัน รัด นะฮะช่วงรัดนี่เราก็พยายามอย่าให้แผลมันเคลื่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะเอาถุงพลาสติกมาครอบ แผลนี้ไว้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการเสียบแบบปาดเฉียงนะครับอ่าทีนี้เรามาดูการเสียบแบบเสียบลิ่มนะครับ อ่าสมมติเราจะเลือกเอากิ่งนี้ นะครับ ในการเสียบแบบเสียบลิ่ม แล้วก็ตัดปลายกิ่งออก นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์ ผ่ากิ่งนี้เข้าไป นะผ่าตรงกลางนี้นะ ต้องระวังนิดนะครับ เรื่องอ การผ่านะครับ กะกำลังให้ดี ผ่าลึกประมาณสักนิ้วนิ้วเศษๆนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะเสียบด้วย มะนาวยักษ์ นะครับ เราก็เลือกส่วนที่ใกล้เคียงกับ กิ่งที่เราจะเสียบนะฮะ ตัดมาสักให้มันมีตา นะครับ ตาเนี่ย นะครับ สักสองสามตานะครับ แล้วเราก็ตัด นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ ปาดเป็นรูปลิ่ม ทั้งสองด้านนะฮะ นะครับให้มันเป็นรูปลิ่มลักษณะนี้ นะครับ เราก็เสียบเข้าไป ในแผลที่เราผ่าไว้ นะฮะเสียบให้สุดรอยแผลนะครับเนี่ยให้เข้าไปสุดรอยแผลอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาเชือกฟางรัดนะครับ